เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม
ค่ะ
เมื่อนี้ สิมาให้แนวทางลาวพัฒนาของปู่07วันศุกร์
ออกลงบ่
29 พฤศจิกายน 2567เมื่อแรกนะพี่น้องเป็นงวดสุดท้ายของเดือนพฤศจิกาเด้อพี่น้องนะ ก็คิดไปเริ่มใหม่พุ่นละวันที่2พุ่นนะพี่น้อง วันที่2ธันวาพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ เมื่อวันพุธลาวพัฒนามันออกกัน
ค่ะ
480ล่าง14เลขปูนั่น เขาเลขวิ่งเขาตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อเขาเป็นตัวร่อง ปูเป็นเน้นที่2เขาตัวร่องคือ 1 จับคู่บ่มี14พี่น้องมีแต่18 19 10 ถ้าหลักศูนย์ก็มีแต่20
มันอาจจะซ้ำกัน ซื้อนี่ก็เห็น
30เนาะพี่น้องเนาะ เลขมันออก บน80ล่าง14เห็นบ่ของปู
ค่ะ ค่ะ
เอาพี่น้องขันรายการเนี่ย
บ่ทันได้ลงค่ะสิลงในสุดสรุปเที่ยเดียวเลย
พี่น้อง FC สนใจ
คือจะลงสุดสรุปเที่ยเดียวเลยค่ะ
เข้ากลุ่มเข้าฟรีออกฟรี
แม่นจ้ะ
FC ท่านไหนเด้อสำหรับผู้มักแนวทางหวยหุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากลุ่มฟรี บ่ได้เสียเงินจากบาทหรอกพี่น้อง
63ก็ได้เด้อพ่อ
มาดูกันลาวพัฒนา
นั่นล่ะค่ะงวดนี้ละ63หนูมัก ค่ะ เข้ามานี่สองงวดแล้วจ้ะ14
FC ทางไหนน้อ โทรมาให้แนวทาง
โอ้ยงวดก่อนหั้น17 17กลับมากับ80ค่ะ17กับ80
29เด้อพี่น้องเด้อ29
อ๋อค่ะ งวดนี้ยังบ่ได้ได้บ่พอเลขธูป อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อขอให้เฮงๆเด้อค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ
ลาวพัฒนา
เลขนั้นมันบ่เข้าเขาแต่เลขวิ่ง ก็เลยบ่ลงซื่อ
ปู่07เด้อพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเขาตะเลขวิ่ง พี่น้องเฮาก็อย่าปาอย่าถิ่มปู่ คันหลุดแล้วก็ต้องกลับขึ้นมาเข้า เข้าติดต่อกัน 3-4 งวดก็มีเด้อ เลขปู่ บนล่างวิ่งรูด 7 8 7 กับ 8 ต้องมาแน่นอนมื้อแลงนี่ 7 กับ 8 ปู่เน้นที่ 7 เด่น 7 รอง 8
9 3 4 1 2 3 5 วันจะได้หาหมอ
จับคู่บนล่าง 74
ถอดอีกแล้วเนี่ย ไม่ถอดได้แล้วแค่เอาออกแล้วถอด
84
ไปเอ็กซเรย์ดีไหม
94 75 85
ไม่รู้ว่าจะเอาไปนะ
บัว ไม่ ไม่ มันจะเลื่อนขา
95
โอ้ย ไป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  เออ อีสิทธิ์ออกไปสบายขึ้นแค่
76 86 96 บนล่างเก้าคู่ไปกลับได้พี่น้องเด้อ บนล่างเก้าคู่ไปกลับ เน้นคือเก่าแล้วพี่น้อง ปู่ก็เน้นติด 7
เอาวางไว้ที่นอนนะ
เน้นติด 7
เอ้ย ไปเข้าห้องน้ำมันจะดังยังไง
แล้วก็ไปเปลี่ยนออกนะ
แล้วมันเขาปั่นผ้าอยู่บ่ล่ะ
เน้นติด 7 เด้อพี่น้องเด้อ
ปั่นผ้า
ติด 8 ก็สิเป็นตัวกันตัวรองนะพี่น้อง ติด 8 เพราะว่าเลขวิ่ง
น้ำมันสิ
เลขวิ่ง 7 กับ 8 เน้น 7 รอง 8
มันสิเฮ็ดหยัง
เอาพี่น้อง วันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกา 2567 ลาวพัฒนาปู่ 07 บนล่างนี่ปู่ให้ 7 กับ 8 เน้น 7 ส่วนจับคู่นี่ก็คือ 74 84 94 75 85 95 76 86 96 ปู่ให้เน้นติด 7 เด้อพี่น้องเด้อ 74 75 76 ตัวรองก็คือ 84 85 86 ถ้าพี่น้องมักเก้าก็คือ 94 95 96 เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักหลักเก้าคือ 94 95 96 บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับ อย่าลืม อย่าปา อย่าถิ่ม นี่ ตัวปู่ขีดเส้นใต้อันเลข 7 นั่นนะ คือเป็นตัวเน้นพี่น้อง เน้นติด 7 แต่พี่น้องเด้อ 7 กับ 8 74 75 76 84 85 86 94 95 96 อะไรพี่น้อง ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เอา กราบขอบพระคุณปู่ 07 หลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกัน สู่ผู้สู่คน มื้อแลง 2 ทุ่มเคิ่ง รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน สู่ผู้สู่คนที่เบิ่งคลิปนี้เนาะ โชคหมานกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม